EP 3 Take 1 Action เอาน้องนัทครับทำอะไรครับน่ะ
สวัสดีครับกำลังถอนวัชพืชอยู่ครับ
เอ้าถอยมาทำไมอะลูก
มันรกหูรกตาครับผมเห็นแล้วก็รกบ้าน
เหรอ
ใช่
โอ้แล้ว มันยากไหมน่ะ
ก็ไม่ยากนะครับก็แค่เอานิ้วถอนดึงออกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หมดบ้านเอง
ทำแบบนั้นเหรอโอ้มันจะใช้เวลาเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ครับเดี๋ยว ก็น่าจะหลายกลับอยู่เหมือนกันนะครับ
หลายกลับเลยเหรอโอ้ยมันมีเรื่องมันมีอะไรที่ง่ายๆกว่านี้ไปดูไหมลูก
ไปถึง ทำไปทำอะไรครับง่ายกว่านี้
โอ้มีคนเอาสินค้ามาให้เราทดลองอีกแล้ว
เอาจริงเหรอครับ
สินค้าตัวนี้เขาบอกว่า ฉีดไปกับวัชพืชวัชพืชกลายเป็นปุ๋ยเลยไปดูกันไหม
โอ้ วัชพืชเป็นปุ๋ยเลย
ใช่ใช่ โอเคไหม
ไปดูกันดีกว่าไปดูกัน
ไปแล้วงั้นเราไปเลยครับไป โอเคเดี๋ยวเราจะมาถ่ายตรงนี้ นะฮะ แล้วเราไปดูตรงนี้ครับว่าหลังจากที่เรามาฉีดแล้วจะเป็นยังไง EP 3 X 2
สวัสดีครับเพื่อนๆ เป็นไงกันบ้างครับวันนี้ก็เข้าสู่ EP 3 เนาะก็หลังจากที่ไปเด็ดวัชพืชมาเมื่อกี้นี้ เห็นว่ามีสินค้าใหม่มานำเสนอทีนี้สไตล์ พ่อลูกขายของนะครับวันนี้เราก็ให้ ป๊านะครับ มานำเสนอสินค้าใหม่ดูซิว่ามีอะไรน่าสนใจเรามาดูกันนะครับผม อ้าว
อ้าวรูปหล่ออยู่นี่เองสวัสดีครับโลกสวัสดีครับวันนี้เป็นไงบ้าง
สวัสดีครับ เป็นไงมาไงครับเนี่ย
ก็วันนี้ก็ เย็นๆเนาะวันนี้อากาศเย็นมากเลยนะครับ
เย็นๆ อากาศหนาว
ก็เย็นๆเมื่อกี้เห็นลูกไปทำอะไรหลังบ้าน
เมื่อกี้ไปเด็ดมาครับไปเด็ดใบไอ้วัชพืชมา
ไปเอาวัชพืชมา
ใช่แล้วมันก็เมื่อยขามากเลยก็เลยมานั่งเล่นแถวนี้
เมื่อยขาใช่ไหม ก็วันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวสวัสดีผู้ชมก่อนดีกว่าสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับมาพบกับ
อ๋อสวัสดีครับผม
EP 3 กับ
พ่อลูกคู่หาครับผม
พ่อลูกคู่ฮา55นะ
555โอเค
โอเค วันนี้เรามีสินค้าใหม่สปอนเซอร์ใหม่มาให้เราอีกแล้ว
ใช่แล้วก็มีสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับธุรกิจด้วย
นะครับ มีสาระความรู้ดีๆ เมื่อกี้เห็นบอกว่าลูกไปทำอะไรนะวัชพืช
ไปถอนวัชพืชมาครับ
ไอ้วัชพืชมันคืออะไรลูกวัชพืช
ก็วัชพืชมันคงเป็นพืชที่เราไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้มั้ง มันก็มีแต่แบบพวกมีแล้วก็แบบรกๆอะไรเงี้ย
ลก
ไม่มีบางทีก็มีหนามมีอะไรรู้สึกว่าไม่มีประโยชน์ใช่
ๆมีหนามมีอะไรพวกนี้ ไม่มีประโยชน์
ใช่
แต่ว่าบางทีมันก็อาจจะมีประโยชน์นะวัชพืชอาจจะเป็นพวกหญ้าใช่ไหม
ใช่
หญ้ามันก็มีชื่อเรียกเยอะแยะนะแต่บางทีวัชพืชบางอย่าง เราก็ไม่อยากใช้เขา
อืม
ก็อยากจะไปฆ่ามันใช่ไหม
ใช่
เช่นถ้าเกิดว่ามันวัชพืชมันไปขึ้นอยู่ในสวนใช่ไหม
อืม ครับ
สวนอะไรสวนโกโก้
อืม
เชียงใหม่ทำอะไรกันบ้างลูก
เชียงใหม่ตอนนี้ก็
สวน
ชาวสวนชาวไร่ก็มีโกโก้ก็มีเยอะนะ
โกโก้
โกโก้อีกลำไย
อะไร ลำไยลำไยทุเรียนมีไหม
ทุเรียนนี่มีบ้างหรือเปล่าไม่รู้
มีเราเพิ่งซื้อมาทุเรียน
เพิ่งซื้อมาแต่ยังไม่ได้ปลูก
ยังไม่ได้ปลูก มีสวนทุเรียนอะไรอีก สวนมะนาวนะ
เออเออ
สวนกล้วยนะสวนกล้วยแล้วก็สวนโอ้เยอะแยะเลยเนาะ
เออ ใช่
ทีนี้พี่น้องเกษตรกร ทำสวนใช่ไหม
ครับ
หลายคนก็ไปเคยได้ยินคำว่าฉีดยาฆ่าหญ้าไหมลูก
ครับครับ
ฉีดยาฆ่าหญ้า
อืม
ฆ่ามันทำไม
เออนั่นดิมันก็ไม่ทำอะไรให้เรานะฆ่าทำไม
อยู่ๆเราไปฆ่าหญ้าทำไมอ่ะ
ไม่ใช่สิ
ไม่ใช่เหรอลูก
เอาละเอาละ
ไปฆ่าหญ้าแล้วปลูกอยู่ๆไงอะฆ่าหญ้าแล้วอะ
โอ้พอเถอะ
ไม่ใช่ไปเลย โอเค เอางี้ หญ้าหรือวัชพืชหลายสวนหลายคนมีปัญหาใช่ไหม
ครับ
ป้าคิดว่ามีปัญหาเพราะเราก็ทำเกษตรกรด้วยเราก็เป็นชาวสวนด้วยตอนนี้เราก็ปลูกโกโก้ด้วยใช่ไหม
ใช่
เราก็ปลูกโกโก้ไปประมาณ10ไร่นะครับ ประมาณ 1,100 ต้นนะ
ครับ
ก็มีปัญหาเรื่องวัชพืช
ใช่
หรือเรียกว่าหญ้านั่นแหละครับ
คือไม่ได้ปลูกแต่มันก็ขึ้นมาอยู่นั่นแหละ
แปลกไหมอะไร
ไม่ได้ปลูกนะ อะไรที่เราไม่ได้ปลูกมันก็จะขึ้นนะอะไรที่เราไม่ได้สร้างมันมาเองตลอดเลยนะ
มันขึ้นมานะ
เนาะ
ก็อาจจะเป็นเรื่องความสมบูรณ์ของจักรวาลก็ได้นะลูกนะ
ใช่ใช่มันแสดงว่ามันต้องมีความจำเป็นอะไรบางอย่างที่มันต้องมี
มันน่าจะมีความจำเป็นนะ ใช่แต่ว่าหญ้าบางชนิดก็มีประโยชน์ แต่หลายคนก็ทำพืชเชิงเดี่ยวเนาะเช่นโกโก้ก็ดีลำไยมะม่วง
อืม
ขนุนสวนต่างๆเนี่ยก็มีวัชพืชขึ้น หลายคนก็ไปแสวงหาอะไรอะยาฆ่าหญ้า
อืม
เอ่ยชื่อหน่อยได้ไหม ชื่อภาษาชื่อทางศัพท์ทางการละกันที่เรียกว่าพาราคอสไกลโฟเซต
อืมมันคืออะไรครับ
ช่างมันเถอะ
ทำมันเถอะ
เขารู้
ไม่ใช่ยาฆ่าหญ้า
ชื่อมันเพราะไหมแต่มันอันตรายมากฉีดไปแล้ว
เออ
ฉีดไปกับหญ้าหญ้าตาย
เออ
คนก็ตาย
เออ
ไส้เดือนก็ตาย
เออ
แมลงเล็กๆในดินตายหมดเลย
เออ
ตายเพราะว่าไอสารสองตัวเมื่อกี้มันเป็นสารต้องห้ามมันเป็นสารที่ ทั่วโลกไม่อยากใช้
เออ
นะฮะ ก็หลายคนก็มีวิธีคิดนะ พอมันไปลงในน้ำสารตัวนี้สมมติเราไปฉีดในสวนยางนะ
อืม
ฉีดกำจัดวัชพืชบนสวนยางเป็นไง หญ้าในวัชพืชอะตาย แต่พอฝนตกน้ำก็ไหลเอาเคมีตัวเนี้ยลงมาในน้ำน้ำก็เสียปลาก็ตายมนุษย์ก็ไปเอาน้ำมาดื่ม มนุษย์ก็เป็นโรค ที่อันตรายมากเลยลูก โรคที่เราไปสัมผัสกับไอสารตัวเนี้ย โรคที่ร้ายแรงมากก็คือ ลูกรู้ไหมโรคอะไร
โรคอะไรครับ
โรคต้องเสียเงินเยอะนะโรคเนี้ย
<laughs> โรคชนแน่เลย
ไม่ใช่โรคจน ใครเป็นโรคเนี้ยจนแน่นอนจริงนะ
เออ
มะเร็ง
อ๋อ
โอ้อันตรายมากนะถ้าเราเดินถ้าเราฉีดแล้วก็เดินมันเปียกๆน่ะ เนื้อเปื่อยเลยอ่ะ
อ๋อ
เนื้อเปื่อยเป็นแผลผุพองนี่อันตรายมาก
อ๋อ
นี่อันตรายมากนะครับ ก็ วันนี้เราก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะ
ครับ
ให้สินค้าตัวหนึ่งเรามาตัวเนี้ยลูก
อืม
นะมันชื่อว่า ชีวพันธุ์ปรับปรุงวัชพืช
ปรับปรุงวัชพืช
นะ
ปรับปรุงไปเป็นอะไรครับเนี่ย
ปรับปรุง
ปรับปรุงไปเลย
วัชพืช
อ่า
ปรับปรุง แสดงว่ามันต้องทำให้มันดีขึ้นถูกไหม
ใช่ คือตอนแรกมันไร้ประโยชน์เลยนะวัชพืชเนี่ยมันไร้ประโยชน์
มันปรับปรุงไง เมื่อก่อนวัชพืชมันไร้ประโยชน์ใช่ป่ะ
มันจะปรับปรุงเหรอ
นี่มันเชื่อว่าปรับปรุงให้มันดีขึ้นใช่ไหม
ปรับปรุง หรือว่าให้ไร้ประโยชน์มากขึ้น
เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> คำว่าปรับปรุงแสดงว่ามันจะต้องมีประโยชน์ถูกป่ะ
ปรับปรุง น่าจะใช่นะ
ทีนี้เรามามองดูอะไรนะวัชพืชเนี่ย หลายคนมองว่ามันไร้ประโยชน์
อ่า
ใช่ไหมพอไร้ประโยชน์แล้วก็กำจัดมันทิ้ง
อ่า อืม
แต่ตัวนี้ผู้ใหญ่ใจดีก็บอกว่า